สวัสดีครับ เครื่องฟอกอากาศ Airdog ไม่ต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง TeslaAir หลังจากทำความสะอาดชั้นฟิลเตอร์เรียบร้อยแล้ว ไฟสีแดงแจ้งเตือนสถานะ การทำความสะอาด ขึ้นตรงคำว่า Clean ยังคงอยู่ เราจะมาดูวิธีการแก้ไขปัญหากันนะครับ หลังจากคุณลูกค้าทำความสะอาดชั้นกล่องเก็บฝุ่น และชั้นม่านประจุไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว ถ้ายังมีไฟสถานะแจ้งเตือนตรงคำว่า Clean ตรงนี้นะครับ ให้คุณลูกค้ากดปุ่มปิดเครื่อง จากนั้นให้คุณลูกค้ากดปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้ประมาณ สิบ วินาทีครับ เพื่อเป็นการรีเซ็ตการทำงานของตัวเครื่อง จากนั้นนะครับรอตัวเครื่องประมวลผลประมาณ หนึ่ง นาที เพื่อเป็นการตรวจสอบชั้นฟิลเตอร์ แล้วไฟสีแดงที่ขึ้นอยู่ตรงคำว่า Clean ตรงนี้นะครับ ก็จะค่อยๆหายไปครับผม เท่านี้ก็เป็นการรีเซ็ตตัวเครื่องหลังจากทำความสะอาดชั้นฟิลเตอร์เรียบร้อยสำหรับเครื่อง TeslaAir เรียบร้อยแล้วครับผม หากคุณลูกค้ามีข้อสงสัยในการใช้งาน สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line at Airdog Care ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับ อี พี ใหม่จะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้เลยนะครับ Airdog เครื่องฟอกอากาศไม่ต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์ ขอบคุณครับ